เอวามสุตังเอตังสมัยังปะควาพระราณสิยังวิหารติอิสิะตะเนมิขะทายเตตตะระ,ะโคปะควาปัจจะะักวิคีิกขูอามันเตสิเทวะเมภิกขเวอันตาปะพะชิเตนะนะเสวิตะพายโยจายังกาเมสุกามะสุขันติกานุโยโภมีโน คัมโมปภุทัตปุทัสชะนิโกอะนะนิโยอะนัตถสันหิตโตโยจายังอัตตะกิระมะทานุโยโภทุโคอะนะนิโยอานัตะสันหิตโตเอเตเตพิกเวอุโภอันเตอนุปะคัมมะมัชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธ,ธา จักคูกัลระนิญานะกัลนิอุปสมายะอภิญญายะสัมภูธายะนิพพานายะสังวัตติกัตามาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสัมพุทธาจักคูกัลระนิญานะกัลนิอุปสมายะอภิญญายะสัมภูธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอภิโยอัตถางคิโกมะโคเซย,ยะที่ทางสัมมาติสัมมาสังโปสัมมาวาจาสมาคัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวาจโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอัจยงโคสาภิกะเวมจิมาปฏิปฏาทาตถาคตเตะอะภิสังพุทธ,ธาจคกูกรณียานะกรณีอุปาสมายะอภิญญยายสังโฆทายะนิพพานายะ,ส,ธธะนสังวัตติ อิทังโคปะน,นะพิกเวทุกขังอริยสัจจังสาติปิทุกขาชาราปิทุกขมามะละยัมปิทุกขังโสกะปัดิเทวะทุกขทาาะทมะนัสตุปายาสาปิทุกขาอภิเยหิสัมปโยโคทุโววิปิวิปิปิเยหิวิปโย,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 ยโคทุโวยัมปิชังนันภัตติตัมปิทุกขังสังคิเตน,นะปัจ,จุป,ปาทาน นักคันธาทุคะอิทังโครประนะภิกเวทุคะสามุทะโยอริยะสัจจังยายะตันหาโปโนโภวิกานันทิราคะสหคตาตัตตะราตัตรรตะราภินันทิติทินีเศยติทังกามตันหาภวะตันหาวิภาวะตันหา อิทังโคปะณนะพิกเวทุกขะนิโ,โรธอริยะสัจจโยตัาเยว,วะตันหายะอาเสสะวิราคะนิโ,โรธะจะยาโคปตินิสัโคมุตโตอนาคโยอิทังโคปะณะพิกเวทุกขะนิโรธะคามิเนปฏิป,ปทาอริยะสัจจอายะเมว,วะอริโยอาฐาังขิโค มัคคสเทศยิถังสมาธิสัมมาสังกปูสัมมาอาปาจาสมากรรมมันโตสมาอาชิวสัมมาวาโยโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิถังทุกขังอริยสัจจติเมพิกเวปุเพอนาสันเตสุงธรรมเมสุงจังคุงอุทัปปทิอนาอุทัปปทิปัญญาอุทัปปทิวิชาอุทัปปทิอโลโกอุทัปปทิตังโคปะอีถังทุกขังอริยสัจจังผริเญยยันติเมพิกเวปุเพ อนาสันเตสุงธรมเณสุงสังสุงอุทัพปัติญาณังอุทัพปัติปัญญาอุทัพปัติวิชาอุทัพปัติอโลโกอุทัพปัติตังคูปะนิตังทุกขังอริยสัจตังปริญญาตันติเมพิกาเวปภะอนาสันเตสุงธรรมเมสุงจังสุงอุทัพปัติญาณังอุทัพปัติปัญญาอุทัพปัติวิชาอุทัพปัติอโลโกอุทัพปัติ อีทังทุกขะสม,มุทยโยอริยสัจจันติเมพิกเวปเพอนาสสสานะนัสสะอนะนัสสสติสุตตสทัมเมสุงจังคุงเอาท่าปทิยานังอุท่ปปฏิวัญญาอุท่ปปฏิวิชาอุท่ปปฏิอโลโกอุทา่าปทิ ตังคูปันิทังทุกขะสัมุทะโยอริยสัจจังปาหะหะตันปาหะตักพันติเมพิคเวปภเพอนาสันสติสุงธรรมเมสุงจังคุงอุทัพปะทิอนังอุทัพปะทิปัญญาอุทัพปะทิวิชาอุทัพปะทิอะโลโกอุทัพปะทิตังคูปันิทังทุกขะสัมุทะโยอริยสัจจังปะหฮนันติเมพิคเวปภเพอนาสันสติสุงธรรมเมสุงจังคุง อุทัปฏ no ิยานังอุทัปฏิปัญญาอุทัปฏิวิชาอุทิอุทัปฏิอโลโกอุทัปฏิอิทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจันติเมพิฆเวปเปอนาสันเตสุงธรรมเมสุงจังปูอุทัปฏิยานังอุทัปฏิปัญญาอุทัปฏิวิชาอุทัปฏิอโลโกอุทัปฏิตังโคปะอิทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตัพพันติเมพิฆเวปเปอนาสันเตอนาสันเตอนาสันเต อนัพสติอนัอนัสสตินัสสติอานัสสุเตสุธรรมเมสุงสังคุงอุทัพปัทเธีนางอุทัพปทถิปัญญาอุทัพปัทิวิชาอุทัพปัทิอรรถภูอุทัพปทถิตังโคปันิตังทุขานิโรโทอริยะสัจจังสังชิกะตันติเมวิขเวปภะนัสสังสติสุงธรรมเมสุงจังคุงอุทัพปัทเธียนาง อุทัปฏิปัญญาอ no. ุทัปฏิวิชาอุทัปฏิอโลโก้อุทัปฏิอิกทางทุกข์นิโรธะคาไมลีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิเวีปเพอนาสังสเตสุงธทมเมสุงจังคุอุทัปฏิอนังอุทัปฏิปัญญาอุทัปฏิวิชาอุทัปฏิอโลโกอุทัปฏิตังโคปะนี่ตังทุกข์นิโรธะคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาว เวตัพันติเมพิกเวปปเพอนาสันสติสุงธรมเมสุงสังคงอุทัพปิญญานังอุทัพปิปัญญาอุทัพปิวิชาอุทัพปิอโลโกอุทัพปิตังโคปนิทังทุขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยะสัจจภาวิตันติเมพิกเวปปเพอนาสันสติสุงธรมเมสุงสังคงอุทัพปิญญานังอุทัพปิปัญญาอุทัพปิวิชาอุทัพปิอโลโกอุทัพปิเจ้าวะกีวัจะ เมพิกาเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปัจริวัตถังทวาระสา,สาการังยะถาภูตังยานทะทัสสะนังนวินะสุวิสุทังอโหสิเนวะตาวะอังพิกาเวสัทเทวะเกโอเกสมาลเกสัพหมเกสัสมะขัมมนนิยาปชายะสัทเทวะมนุษยส์สาสยะยะ นุตตะลังสัมมาสัมพุธิอภิสัมพุโตปัญญาสิยโตจัคโคเมพิกเวอิเมสุจัตุตุอริยสัจเจสุเอวันติปะลิวัตตังทวาทะสาการังยะทาภูตังยานาทัสสังสุวิสุทังอภโมติอัตถะคั้ง พิฆเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพมเกสสมะพม,มนิยาปชาญาสเทวมนุสสาเสยาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธทปัญจญายาสินยานันจจปณะเมทสสะนังอุปาอุทปา,าทิอากขปาม,มีมุตติอัะมันติมาชาติน,นติทานิปุนพะโอติ อิทัโวมะอิทัมะโอจักพ ah ักวาอัตตะมะนาอันจะวัก um. ah ิยาพิกูพักขวาโตพาสิตังอภินันทุงอิมัสสะมินจะปนญะเวยาการะนัสสัมิงหันยะมาเนอยยัสัตมะโกันยัสส วิรังคงวิจักมะรังธรรมะจกักขังอุาทาภิยังกินจิสมุทะยะัตมังสัพสพันตังนิโรธธรรมันติปวัต,ติเตจ,พ,จพิกจะพระเข้าตาธรรมะกะจเกพัมมาเทวาสัตวมนุษสาวสุงเอตัมพระเข้าตาภารณาะสิยันอิสิปัตะเน ัทายอนุตตะร,รังธรรมจัก,กังปวัติตักปวัตติวัติยาสาม,ม,ม,มาเนนะวะธรรมะเนพรมมะเนนะวาเทวะเอกวนะวามาเลนะวาพัมมะมุนาวาเกวาเกนะจิวะลูกัสสัมมินตีพัมมานังเทวานังสัตตังสตัตวาจาตุ มหาราชิกาเทวาสัตตมนุสสาวสทรงจารุงมหาราชิกานงเทวานังสัตถังสุตตะวตาวติงสาเทวาสัทมนุสสาวีทรงตาวติงสานงเทวานังสัตถังสุตตะวัยามาเทวาสัตธมนุสสาวสทรงยามานางเทวานังสัทถังสุตตะวัดุสิตาเทวาสัทมนุสสาว ลุสิตานังเทวานังสัตตังสัตวะนิมานะรติเทวาสัตตมนุสสาวสุงนิมานะรตินังเทวานังสัตตังสัตวะปะระนิมิตวะสกวตีเทวาสัตตมนุสสาวสุงปะรินิมิตวะสกวตินังตังนังเทวานังสัตตังสัตวะภะมะกายกาเทวาสัตตมนุสสาวสุง าตามพระเกตาพระราณนนีพระยาพระราณสิยังอิศิปฏเนมิคาทายยอันมตตะลังธรรมจากกัรประวัติตังอัปติวติยังสมะ,มะเนนวาพามะเมนนว่เทเวนวะวามาลีนวาพามะนุมุนาวาเกนะจว่โลกัสัมมิต อิติหะเตนะขะเนนะเตนะมุหะเตนะยาวะพมามะโลกาสัตโตอัพักคันชิอะยันจะทัสสะสัสาส,าาสีโลกะทาตุสังกัมปิสังปะกัมปิสังปะเวทิอัปปะมโนจะอุราโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิ สติกามีวะเทวานังเทวะนุภาวังอัตโคภะขวาอุทานังอุทานีสิอัญญาสิวัตถโหโธทันโยอัญญาสิวัตถโหโธทันโยต,ติอิติท,ตตตทิทังอาญสัมะโตโธทัตยัสอัญญาโธทันโยติวะนามังอโหสศติ พิสโสภควาอรหังส ah ัมมาสัมพุทโธวิชาจรณนสัมปันโนสกุโตโลกับวิทูอโนตโลภุริสธรรมาสารติสัตตาเทวะนุสานังุทโทภควาติสวาคาโตภควะตารามโมสันติริโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญริโกปัจจังตังวิเดกตังโพวินทูอิติสุปฏิปันโนภควะตโตสาวะกะสังโฆอุสุปฏิปันโนภควะตโตสาวะกะสังโฆเยยาปฏิปันโนภควะตโตสาวะกะสังโฆ ที่ทางจัตาริปุริสักุคานิเนตัาปุริสักุคลาอิสปะคัะโตสาวกสังโคอาหมุนโยปามุนโยทาขีเนยโยอัญชลีกาลนิโยอนุตัลังพุจเคตังโลกาติจินตามนีปิยังมันตังยังสังทันสังโคนางอุป,ปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตังจะมหาราชาตวังมังโคสัสุโนปิทัง สาเลเทวสุโเสจิกินจิเทวเยสกปุปจฉางทศมิ่งกินเนวะทัตตาปิยังกันตังสาลีปุตโตปาวันตุเมสิทธิราพังชาตนาเณเยมณีจินดาปิยังจะทันนตังสัพพีชานาพระโมฆะานาปิยังมะอะสัก,กตวาพุทธรัตรานาโอสัตังอุตมังวะลังอิตังเทวมนุษยาน,านังพุทธ เตชีนะโสตินาเนสันตุปัตถวะสภเพทุกขาวุปะสเมตุเตสัคตวาสัมธรรมะรัตะนังโอสตังอุตตมังวะลังปะริลาหูปะสัมมะนังธรรมะเตชีวะโสตินาเนสันตุปัตถวะสัพเพพยาวุปะเปเมนตุเตสัคตวาสังขะรัตตะนังโอสตังอุตตมังวะลังอางุเนยังปางุเนยังสังขติเชนะ โสตินานาสันตุปัทวาสัพเพโลคาวุปัสสนตุเตอิติภิโสภควาอลหังสมาสัมุตโววิชาเจนะนาสัมปนโนสุกตโลกาวิทูลันุอตโลปุริสัตถมัสฮาลาติสัทธาเทวานุสานาอุทโภควาติสวาคาโตภควาตาธรรมโมสันติโกอักาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญโกปัจัตตังเวทิตะโพวิโยหิติ สุปฏ anyway ิปันโนภะวัตโตสาวะขังโขปุจุปฏิปันโนภะวัตโตสาวะสังโขญาญาปฏิปันโนภะวัตโตสาวะสังโฆสามิปิปัติปันโนภะวัตโตสาวะสังโฆยะติทังจตารีปุริสายุคานิอัตตาปุริสัปุคละอสัปขวัตโตสาวะสังโฆอหุเนโยปางหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกเนนโยอนุตตลักปุญญาเขตังโลกัสสาติจินตามนีปิยังมัตตัง สังชาสังโกนะอุปสันติสิเนหังมาตางปิตาวะโอละหังปะโคตันจะมหาราชาตวังมังโกสัทธะโนปิทางกาเลเทวสุโคเซติกินจิเทวีสักโกปัจช้างทศมิงกินเนวะทัตตาปิยังกันตังสาลีปุโตภวันตุเมสิธิรามังชนานะเยปนีจินดาปิยังจะทะานัง ส ų, ัพเพชะนาปหูชนาปียังมะมะสักกตวาพุทธรัตตนังโอสัตังอุตมังวัลังหิตังเทวมนุสานังพุทธะเตศีนะโสตินานัสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปัสมนทุเตสักกตวาธรรมะลัตตนังโอสัตังอุตมังวัลังปะริวาหูปะสมะนังธรรมะเตศีนะโสตินานัสันตุปัตถวาสัพเพเพราะ อาวุปัสสันตุเตสัคตะวาสังฆะลัตนัโอสังฆตมังวะลังอังโมเนยังปะมโมเนยังสังฆเทเจนะโสทินานัสสันตุปัตฏวาสัพพิโลคาวุปัสสันตุเตอิติปิโสปวะอระหังสัมมาสัมพุทโธวิชจจะเะนะสัมปันโนสุโกโตโลกะวิถูอนุตตโตปุริสัตมาสาลติสตาเทวะมนุสสานังวิทโธปวะติ สวาสดีคะโตภควัตตาลโมสันทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโกปัจจังเวทิตาโกวิญญูณิติสุปฏิปันโนภควัตโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภควัตโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควัตโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควัตโตสาวกสังโฆยติตังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสับปุกลาเอสภควัตโตสาวกสังโฆอาหุนเลโยปะหุนโยทักเคณโยอัญเชรีกเนนโยอนุตตัลังคุณทักเคณตังโลกัสสาติ จิตามณีปิยมัตตังณสังทานสังโวลังอุปะสันติสีเนหังมาตาปิตาวะอุลาหังปะโพตันจัมมหาราชาตะวังมังโศตังโนทิปังคะเลเทโวสุโพเสติกินจิเทโวเยสัพโผลชังทัสสะเมิงกินเนวะทัตตาปิยังกัตตังซาลิโตภาวนตุเมสิทธิลาพังชนะณเยมณีจินดา ปิยังจะกัลังสัพเพชะนะเอาโหชะนะปิยังมากๆสกัตตวพุทธรัตนะโอสัตตังอุตมังวะลังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเยนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาวูปัตสเมตุเตสกัตตวธรรมรัตนะโอสัตังอุตมังวะลังปลิฬาหูปะสัมภังธรรมเตเยนะโสตินานาสันตุปัตตวา สัพเพภวาวุปัสสัมตุเตสัคตะวาสังขลักษณะโอสถังอุตมังวะลังกาหูเนยังปางหุเนยังสังกะเตชะนะสุทินามาสันตุปตะวาสัพเพเโลคาวุปัสสัมตุเต